กระถินนั่งทำขนมเพื่อเตรียมไปทำบุญวันพรุ่งนี้ทำไปได้ครู่หนึ่งก็เห็นชีวันเดินตรงมาที่เธอบุตรสาวเดินมาด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มแววตาสุขสกาวราวกับคนที่อยู่ในห้วงของความรักหากกระถินมองออกมีเหรือคนอย่างสรุจจะมองไม่ออกแต่กระถินไม่เอ่ยถามคำใดที่เกี่ยวกับความรู้สึกของชีวันถามถึงเพียงแค่คุณสรุตเท่านั้นชีวันบอกว่าคุณสรุตขอเวลาจัดการตัวเองครู่หนึ่งเดี๋ยวจะตามมาชีวันเดินไปล้างมือแล้วกลับมานั่งช่วยมารดาทำขนมระหว่างที่ทำขนมกระถินจึงเอ่ยถามว่าเหตุใดลูกสาวแม่ถึงได้เป็นคนไปทำอาหารให้คุณสรุตทานได้ชีวันนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเล่าว่าชีวันเคยทำอาหารให้คุณสรุตทานตอนอยู่ที่สวิสบังเอิญคุณสรุตชอบในรสมือของชีวันพอมีโอกาสได้กลับมาอยู่เมืองไทยคุณสรุตจึงไปขออนุญาตกับทวดอ่อนให้ชีวันทำอาหารให้ทานและไม่ให้ชีวันทำงานบ้านใดๆค่ะซึ่งทวดอ่อนก็อนุญาตค่ะกระถินฟังเธอนิ่งคิดการที่คุณสรุตจำกัดหน้าที่ของชีวันให้ทำเพียงแค่อาหารโดยไม่ให้ทำงานบ้านอย่างอื่นนั้นเวลาว่างของชีวันในแต่ละวันก็จะมีเยอะมากแล้วบุตรสาวของเธอทำอะไรละในวันหยุดเมื่อสงสัยกระถินจึงเอ่ยถามว่าเวลาว่างชีวันทำอะไรเหรอคำถามจากกระถินเหมือนการชวนคุยเรื่องทั่วไปทำให้ชีวันรู้สึกว่ามารดาคงถามสาระทุกสุขดิบมากกว่าจึงเล่าให้กระถินฟังทั้งหมดตามประสาซื่อเมื่อได้ฟังที่ชีวันเล่ากระถินก็ได้ข้อสรุปชัดเจนว่าคุณสรุตกับบุตรสาวของเธอตัวติดกันแทบตลอดเวลานั่นเองทั้งเรื่องที่ไปเขาใหญ่เรื่องงานเลี้ยงสถานทูตการรับจ้างวาดภาพให้ท่านทูตฝรั่งเศสทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของคุณสรุตกระถินไม่สามารถคิดเป็นอื่นได้จริงๆนอกจากคุณสรุตพึงพอใจในบุตรสาวของเธอดังนั้นการมาหาตนถึงบ้านในคราวนี้คงมาด้วยเรื่องของชีวันอย่างแน่นอนกระถินมองชีวันด้วยรอยยิ้มก่อนจะเล่าเรื่องราวของเธอกับคุณชายปวรรุตให้ชีวันฟังโดยบอกว่าคุณชายปวรรุตครั้งหนึ่งเคยเป็นคู่หมายของแม่ท่านเป็นคนกิริยามารยาทงดงามเป็นคนให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอแม่ในตอนนั้นเหมือนคนพลัดที่นาคราที่อยู่อยู่ในที่ที่ไม่ใช่ของตนเองแต่คุณชายปวรรุตไม่เคยหยามเหยียดมองเป็นคนบ้านนอกคอกนาตรงกันข้ามกับเมตตาในความไม่รู้เดียงสาของแม่ในเรื่องมารยาทชาววังเมื่อครั้งต้องเรียนเพื่อเตรียมเป็นภรรยานักการทูตแม่ยิ่งอึดอัดเพราะภาษาก็ไม่ค่อยได้พูดกับใครเขาก็ไม่รู้เรื่องคราใดที่ต้องอยู่ใกล้คุณชายปวรรุตแม่รู้สึกว่าตนเองเหมือนบ่าวรับใช้ที่พยายามไปยืนเคียงข้างนายท่านชั้นสูงแต่เมื่อได้พบกับคุณรสา ซึ่งตอนนั้นยังดำรงพระยศเป็นหม่อมเจ้าหญิงวรรณรสาแม่จึงรู้ว่าคนที่เหมาะสมกับคุณชายปวรรุจอย่างแท้จริงคือท่านหญิงต่างหากท่านหญิงทรงรอบรู้สื่อสารกับคนในแวดวงเดียวกันของคุณชายปวรรุจได้กิริยามารยาทหรือก็งดงามยืนเคียงข้างกันก็ยิ่งส่งเสริมกันและกันเหมาะสมกันทั้งหน้าตาชาติตระกูลการศึกษาจริงๆซึ่งเมื่อแม่ได้ยินจากที่ชีวันเล่าก็อดคิดย้อนมาที่เรื่องของตัวเองไม่ได้แต่ที่แตกต่างกันคือชีวันนั้นสามารถอยู่ในโลกของคุณสรุตได้อย่างสบายเพราะชีวันมีความรู้ความสามารถและส่งเสริมคุณสรุตได้บางเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่ชีวันถนัดกระถินจึงสอนให้ชีวันค่อยๆทบทวนความรู้สึกของตนเองในตอนนี้ว่าคิดอย่างไรกับคุณสรุตเป็นความรู้สึกเคารพรักหรือเป็นความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีต่อผู้ชายคนหนึ่งทบทวนให้ดีและการที่คนเป็นแม่ถามเช่นนี้ก็เพราะต้องการให้ชีวันรู้ตัวและรู้ทันความรู้สึกของตนเองจะได้วางตัวอย่างเหมาะสมกระถินไม่ต้องการขัดขวางความรักของใครเพราะเธอเข้าใจดีว่าการโดนกีดกันเรื่องความรักทรมานแค่ไหนดังนั้นสิ่งที่เธอเคยเจอเธอจะไม่มีวันให้ลูกสาวต้องมาเจอการกีดกันเช่นนี้เพียงแต่อยากให้ชีวันทบทวนให้ดีเพราะทั้งคู่แตกต่างกันมากไม่ใช่แค่เรื่องฐานะทางสังคมแต่ด้วยวัยก็แตกต่างกันมากเช่นกันชีวันนิ่งไปครู่หนึ่งความทรงจำเกี่ยวกับคุณสรุตตั้งแต่อยู่ที่สวิสจนถึงตอนนี้ก็หลั่งไหลเข้ามาหัวใจของชีวันพองโตเต็มไปด้วยความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณสรุตซึ่งตอนนี้ชีวันก็ไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนี้คืออะไรแต่ที่รู้คือความสุขความทุกข์ของคุณสรุตมีผลต่อเธออย่างชัดเจนเธอไม่อยากให้เขาเครียดอยากอยู่ใกล้ๆเพราะตลอดเวลาที่เธอมีโอกาสได้ฟังเรื่องราวต่างๆของเขาเมื่อครั้งอาศัยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคนเดียวชีวันรับรู้ได้ถึงความเหงาที่แฝงอยู่ลึกๆในใจเติบโตมาคนเดียวในต่างประเทศจะรู้สึกว่ามีพี่มีน้องก็ตอนอยู่เมืองไทยหรือไม่เมื่อตอนที่ได้เจอญาติพี่น้องของตัวเองชีวันอยากให้เขามีรอยยิ้มอยากเห็นเขามีความสุขนั่นคือสิ่งที่ชีวันรู้สึกในตอนนี้กระถินมองอาการของบุตรสาวออกทันทีเธอรู้ว่าชีวันตกหลุมรักหม่อมหลวงสรุตเข้าแล้วจึงไม่ถามใดๆต่อ ชวนเปลี่ยนเรื่องคุย บอกว่าพรุ่งนี้หลังทำบุญเสร็จแล้ว พี่ชายทั้งสามคนจะไปจับปลาที่คลองมาให้แม่ทำปลาตากแห้ง ชีวันนึกสนุกอยากไปช่วยพี่ชายจับปลา เพราะตอนเด็กๆก็มักจะไปจับปลาด้วยกันบ่อยๆ กระถินมองหน้าแล้วส่ายหัวนิดหน่อย ลูกหนอลูก โตจนจะมีแฟนแล้วยังทำตัวเป็นเด็กไปได้ ไม่นานนักสรุตก็เดินเข้ามาทักทายสองแม่ลูกที่ทำขนมอยู่ สรุตอยากเรียนการทำขนมบ้าง แน่นอนว่าการอยากทำขนมของสรุตไม่ใช่เพราะชายหนุ่มสนใจ แต่เป็นเพราะชีวันทำต่างหาก กระถินมองออก เธอสบสายตากับคุณสรุตแล้วส่งยิ้มให้เป็นเชิงรู้ทัน ซึ่งสรุตก็ไม่หลบสายตา ชายหนุ่มก็ยิ้มตอบกระถินเช่นกัน ชีวันที่ไม่รู้เรื่องราวใดๆก็บอกให้สรุตไปล้างมือ เดี๋ยวจะให้แม่กระถินช่วยสอนให้ กระถินปฏิเสธทันที บอกชีวันก็ทำได้ ให้ชีวันสอนนั่นแหละดีแล้ว หญิงสาวก็พยักหน้ารับ สรุตลุกไปล้างมือแล้วกลับมานั่งข้างๆชีวัน เขาเรียนรู้การทำขนมอย่างตั้งใจ ภาพการช่วยกันทำขนมของสองคนหนุ่มสาว ก็ทำให้กระถินเบาใจไปอย่าง เพราะสรุตไม่ได้ทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่าง เขาพร้อมเรียนรู้วิถีชีวิตของชีวันด้วยความเต็มใจ ตกเย็น หลังทานข้าวเย็นเรียบร้อย ชีวันไปจัดการธุระส่วนตัวของตนเอง กระถินกับคล้าวนั่งรับลมเย็นๆตรงระเบียงชานบ้าน ทั้งสองคนพูดคุยกันเรื่องราคายางที่ปีนี้ได้ราคาดีเป็นพิเศษ สรุตเห็นคุณน้าทั้งสองคนนั่งอยู่ จึงเดินเข้ามาทักทาย เอ่ยถามถึงพี่ชายทั้งสามคนของชีวัน เพราะหลังจากทานข้าวเสร็จไม่รู้ว่าหายไปไหนกัน กระถินบอกว่าไปหานก เพราะพรุ่งนี้นัดกันไปจับปลาที่คลองทรงน้ำ กระถินเชิญให้สรุตนั่งตรงระเบียงไม้ใกล้เธอ ชายหนุ่มไม่ปฏิเสธ เขานั่งลงแล้วมองออกไปด้านนอก เห็นดาวพราวระยับเต็มท้องฟ้า นี่คืออีกสิ่งที่แตกต่างจากกรุงเทพ ที่นี่เห็นดาวได้ง่ายเพราะไม่มีแสงรบกวนในยามค่ำคืน กระถินกับคล้าวมองหน้ากัน ก่อนที่คล้าวจะพยักหน้าราวกับส่งสัญญาณให้ภรรยาตนถามเรื่องบางอย่างที่สงสัยกับสรุต กระถินถามถึงคุณชายปวรรุตกับคุณรสา ว่าเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้เจอกันนานแล้ว สรุตละสายตาจากการดูดาวบนท้องฟ้า หันมามองกระถินพร้อมกับตอบด้วยรอยยิ้ม คุณพ่อคุณแม่สบายดีครับ ตอนนี้กำลังสนุกกับการช่วยงาน ยู เอ็น อยู่ คุณพ่อเพิ่งเกษียณจากงานราชการครับ แต่อีกไม่นานคุณน้ากระถินกับคุณอาคล้าวคงได้เจอท่านทั้งสองคน คำตอบของสรุตนั้นมีนัยยะบางอย่างทำให้กระถินสงสัย ซึ่งคล้าวเองก็ไม่ต่างกัน ในเมื่อสงสัยคล้าวจึงเอ่ยถามทันทีว่าจะได้เจอทั้งสองท่านเนื่องจากโอกาสอะไร หรือครับ สรุตยิ้มราวกับว่าเขาอยากได้ยินคำถามนี้อยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มจึงพูดกับกระถินและคล้าวอย่างตรงไปตรงมาว่า การมาที่นี่ของผม คงทำให้คุณน้ากระถิน และคุณอาคล้าวสงสัยว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการมาที่นี่คืออะไร คำตอบของผมคือ ผมจะมาขอคบลูกสาวของคุณน้าทั้งสองคนครับ เราจะศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อาจจะมีบางเรื่องที่ชีวันต้องปรับตัวเพื่อให้เธอได้เตรียมพร้อมกับการเป็นภรรยานักการทูตในอนาคต ผมเองก็จะเรียนรู้วิถีชีวิตของชีวัน เพื่อให้เข้าใจวิธีคิดของเธอให้มากขึ้น เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ คำตอบของสรุตเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมาก กระถินกับคล้าวคิดว่าน่าจะมาให้ผู้ใหญ่รับรู้ว่าจะคบหากัน แต่สิ่งที่สรุตพูดออกมานั้น เป็นการคบหาเพื่อเดินไปสู่การแต่งงาน สรุตวางชีวันไว้ในตำแหน่งภรรยาอย่างชัดเจน กระถินดึงสติกลับคืนมาก่อนจะเอ่ยถามว่า คุณสรุตกำลังจะบอกนะว่า การคบหาดูใจกับชีวันในครั้งนี้มีเป้าหมายคือการแต่งงานใช่ไหมคะ ครับ คำตอบที่หนักแน่นของสรุตทำให้กระถินกับคล้าวได้แต่มองหน้ากัน จะขัดก็ไม่ได้เพราะอาการของบุตรสาวก็ชัดเจนอยู่ไม่น้อยว่ามีใจให้กับหม่อมหลวงนุ่มผู้นี้ ความกังวลใจของกระถินกับคล้าวฉายชัดออกมาจากแววตา บ่งบอกว่าทั้งสองแอบกังวลความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งสรุตรับรู้ ชายหนุ่มจึงพูดขึ้นมาว่า ผมทราบครับว่ามีหลายสิ่งที่เราสองคนแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงาน สังคมที่ต้องพบเจอ รวมถึงเรื่องอายุที่แตกต่างกัน ผมจะไม่เร่งความรู้สึกของชีวัน แต่จะพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งในระหว่างนี้ผมเองก็อยากให้น้ากระถินกับอาคล้าวมั่นใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามกรอบประเพณีที่ดีงาม และเพื่อเป็นการรักษาเกียรติของน้อง ผมจึงอยากให้พ่อและแม่มามั่นชีวันไว้ก่อน ซึ่งเรื่องการมั่น ขอให้เป็นเรื่องภายในของสองครอบครัว ผมอยากให้ชีวันได้เรียนรู้ชีวิตของผมในมุมต่างๆ กระถินกับคล้าวงงขึ้นมาอย่างกระทันหัน เพราะสรุตเพิ่งบอกเองว่าจะพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ไฉนถึงกับจะให้พ่อแม่มาสู่ขอลูกสาวตนเองไว้ก่อน คล้าวที่ตั้งสติได้จึงบอกว่า เรื่องการมั่นหมายนั้น รอให้ทุกอย่างอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมจะดีกว่า เพราะตอนนี้ชีวันยังเรียนอยู่ สรุตยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นทำให้กระถินรู้ได้ทันทีว่าชายหนุ่มไม่ยอมรับ และก็เป็นอย่างที่คิด เมื่อสรุตพูดขึ้นมาว่าการมั่นหมายกันในช่วงเวลานี้เหมาะสมมากครับ ชีวันเรียนในสิ่งที่รัก ผมเองก็มีโอกาสสนับสนุนชีวันได้อย่างเต็มที่ในฐานะคู่มั่น แม้ว่าชีวันจะไม่รู้ก็ตามผมมีแพลนที่จะพาชีวันไปวาดภาพตามสถานที่ต่างๆด้วยกันอีกแปดที่ ซึ่งการไปวาดภาพในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานพิเศษที่ชีวันรับปากกับท่านทูตฝรั่งเศสเอาไว้ คงจะดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ หากการไปเที่ยวครั้งนี้จะไปกันด้วยฐานะหนุ่มสาวที่ไม่มีพันธะใดๆต่อกัน น้ากระถินกับอาคล้าวอาจจะเข้าใจ แต่คุณแม่ของผมไม่เข้าใจอย่างแน่นอน ซึ่งน้ากระถินคงทราบดีว่าคุณแม่ท่านมีอุปนิสัยเป็นเช่นไร เมื่อสรุตอ้างถึงคุณรสา ก็ทำให้กระถินกับคล้าวถึงกับหาเหตุผลมาแย้งไม่ได้ เพราะคุณรสาเป็นคนที่ชัดเจนเรื่องความรัก การที่บุตรชายของท่านพาชีวันไปเที่ยวสถานที่ต่างๆแม้จะบอกว่าพาชีวันไปวาดภาพศิลปะก็เถอะ คุณรสาคงไม่ยอม เผลอๆอาจจะได้บุกมาหาเธอถึงบ้าน พูดเรื่องแต่งงาน แทนการมั่นหมายก็เป็นได้ เมื่อทั้งสองคนแย้งเหตุผลของสรุตไม่ได้ จึงทำได้เพียงยอมรับ พร้อมกับบอกกับสรุตไกลๆว่า ชีวันมีหลายบุคลิก มีมุมที่เชื่อฟัง และมีมุมที่ดื้อรั้น กระถินไม่รู้ว่าสรุตมีโอกาสได้เจอมุมที่ดื้อรั้นของชีวันตนเองหรือยัง แต่ไม่ว่าอย่างไรกระถินก็เคารพการตัดสินใจของสรุต ชายหนุ่มยิ้มอย่างยินดี พร้อมกับบอกว่าสิ้นเดือนนี้ พ่อแม่ของเขาจะมาพบกระถินด้วยตนเอง คำพูดของสรุตทำให้ทั้งสองคนตกใจมาก เพราะหมายความว่าสรุตได้บอกเรื่องนี้ให้พ่อแม่ของเขารับรู้ก่อนที่จะมาถามตนสินะ อย่าบอกนะคะว่า คุณสรุตคุยกับคุณชายปวรรุตและคุณรสา ก่อนจะมาพบน้าในวันนี้ กระถินถามด้วยน้ำเสียงของเธอนานแอบเคืองสรุตนิดหน่อย เพราะหากเธอขัดขวางเขา คุณชายปวรรุตกับคุณรสาจะมองเธอเป็นคนเช่นไร ทั้งที่ผ่านมาทั้งสองคนต่างดีกับเธอมาตลอด สรุตยิ้ม ก่อนจะบอกออกไปว่า ผมแค่บอกให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่า ภายในสองสามเดือนนี้จะมีเรื่องบางอย่างให้ท่านทั้งสองกลับเมืองไทยมาจัดการบางเรื่องให้ผม ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ยินดี อันที่จริงสัปดาห์นี้ท่านก็เสร็จภารกิจ ยู เอ็น สามารถบินกลับไทยได้ในสัปดาห์หน้า แต่ผมเกรงว่าจะกระทันหันเกินไป จึงเลือกวันสิ้นเดือนนะครับ เมื่อได้ยินเหตุผลของคนรุ่นลูก กระถินได้แต่ถอนหายใจ สิ้นเดือนที่ว่านั้นมีเวลาอีกแค่สิบวันเท่านั้นเองเมื่อได้ข้อสรุปเรื่องความสัมพันธ์ของสรุตกับชีวันทั้งสามคนต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อนเมื่อถึงห้องนอนคล้าวก็พูดเป็นเชิงหยอกภรรยาว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่คลาดแคล้วกันแต่มาลงเอยกันในรุ่นลูกเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายจริงๆที่ตนจะมีลูกเขยเป็นนักการทูตคล้าวพูดด้วยรอยยิ้มกระถินไม่เอ่ยคำใดนอนหลับในอ้อมกอดของสามีความรักก็คือความรักไม่สามารถไปกำหนดกเกณฑ์สิ่งใดๆได้แม้ว่าทั้งสองคนจะแตกต่างกันหากแต่หัวใจตรงกันเธอกับสามีก็ทำได้แค่ยินดีเพียงเท่านั้น